ไปแล้วครับไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะวิ่งตรงๆเลยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยสวยเฮ้ยมันแช่หมดเลย เอาใหม่เอาใหม่พี่แบกต่อนะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย กัน
กี่โรบัคครับ
ไป5 Robux โอ้ยมันปิดทาง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยตีหน่อยดิช่วยตีหน่อย ช่วยกันบ้านพี่ให้ด้วยได้ไม่ได้ครับยกไว้เขาเรียกว่ายกรอให้เขาออกตอนนี้เพื่อนๆพวกเราครับเขาเรียกว่า7 รุม 1อย่าให้พลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราแบกตัวนี้อยู่เราดูครับเขากำลังโดนลุมเขากำลังโดนลุมอย่าไปขัดพวกกันเองจนพลาดนะจ๊ะเบบีทั้งหลายแหละได้ไม่ได้ได้ไม่ได้มาดูเนี่ยศูนย์ครับประตูเปิดแล้วไปครับแล้วใครมันเป็นคนตีวะเนี่ยเบบีเอ้ยเดี๋ยวพี่แบกเองเดี๋ยวพี่แบกเองเดี๋ยวพี่แบกเองหลบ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 ไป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 มันออกเกมครับโอ้ ช็อตปฏิหารครับ ช็อตปฏิหารอย่าเผลอตีนะเว้ยอย่าเผลอตีตอนนี้พวกเดียวกันหมดแล้วเราพวกเดียวกันหมดนะในเซิร์ฟเรา8คนและเรากำลังจะวิ่งกลับบ้านมาดูครับว่ามีใครนะครับจะมือบอลหรือเปล่าไม่มีใครมือบอลไม่มีใครเฮ้ยพอแล้วควันตั้ม มันจะถึงแล้วไอ้เบบีเฮ้ยเดี๋ยวก็พลาดกด skill พลาดและเราก็ได้มาแล้วครับสำหรับนกกาเหว่า